สวัสดีครับ ผมชื่อศิรวิทย์เอี่ยมรอด ชื่อเล่นชื่อนิว ปัจจุบันอยู่คณะรัฐศาสตร์ชั้นปีที่สาม พวกเรามองเห็นปัญหาต่างๆในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ และพวกเราขออาสาเข้ามาแก้ไขปัญหาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราครับ พวกเราจะขอเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงให้กับทุกคน สร้างการมีส่วนร่วมให้กับเพื่อนนักศึกษาทุกคนครับ พวกเราจึงรวมตัวกันมาในนามแห่งพรรคแสงแห่งธรรม เรามีนโยบายและกระบวนการทำงานที่ผู้เป็นรูปธรรมชัดเจนและตอบปัญหาตอบโจทย์เพื่อนนักศึกษาทุกคนครับ
หมดปัญหากับการที่ต้องไปเช่าบ่อยๆ กับนโยบายยืมจักรยานข้ามวันได้ ทั้งวันธรรมดาและวันหยุด
หมดปัญหากับค่าปรับที่แพงแสนแพงด้วยนโยบายลดราคาค่าปรับจาก ห้าสิบบาทเหลือ ยี่สิบห้า บาทครับ
ใครๆก็สามารถเล่นกีฬาได้ด้วยนโยบายอุปกรณ์การกีฬาที่มีคุณภาพเข้าถึงง่าย เพียงพอต่อความต้องการ
ให้ธรรมศาสตร์งามทั้งมหาลัย ไม่ใช่เพียงแต่ใบหน้า เราจึงมีนโยบาย ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และนอกจากนี้เรามีนโยบายเรื่องเงิน เพราะเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องขำๆอีกต่อไป เราจะมีนโยบายเพิ่มตู้ เอ ที เอ็ม บริเวณหอโซน สี่ ครับผม
ห้องซ้อมดนตรีฟรีที่ตึกกิจกรรม ใครๆก็สามารถเล่นได้ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าชมรมใดชมรมหนึ่ง หากคุณมีวงดนตรีของคุณเอง คุณก็สามารถมาขอใช้บริการได้
ใกล้ชิดสภานักศึกษาได้ภายใน หก วิ โดยผ่านศูนย์รับเรื่องร้องเรียนของสภานักศึกษา ทั้งช่องทางทางจดหมาย อีเมล เฟซบุ๊ก ภายใน หก วินาที รวดเร็วทันใจฉับไวทันใจท่านแน่นอนครับ
เพิ่มป้ายเดินรถ เอ็น จี วี คนนอกเข้าใจ คนในไม่สับสน กับนโยบาย
สบายใจมีรถไปชัวร์ ขยายเวลาเดินรถถึงสี่ทุ่มและช่วงสอบถึงห้าทุ่ม
คุณกำลังหาสัญญาณเน็ตอยู่ใช่ไหม
ใช่
ปัญหาเหล่านี้จะไม่มารบกวนใจคุณอีก ถ้าคุณเลือกพรรคแสงแห่งธรรมเบอร์สาม
ทำไมล่ะ
เพราะพรรคของเรามีนโยบายเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตโดยใช้สโลแกนคำว่ารวดเร็วทันใจออนไลน์กันทั้งมอ
ออนไลน์กันทั้งมอ อย่างนี้ธรรมศาสตร์รังสิตของเราก็จะมีเน็ตใช้กันทั่วทุกที่แล้วล่ะสิใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
เลือกเบอร์สามครับ
สามค่ะ
พวกเราเชื่อว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงธรรมศาสตร์ของเราให้ไปในทางที่ดีได้ ด้วยประสบการณ์ของผมและการสำรวจปัญหาของผมที่ผ่านมา ผมขออาสาเปลี่ยนแปลงธรรมศาสตร์ เป็นปากเป็นเสียงและสร้างประชาธิปไตยที่มีส่วนร่วมจากนักศึกษาทุกคนครับ นโยบายของเราเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น นโยบายที่แท้จริงของเรานั้นต้องมาจากเพื่อนนักศึกษาทุกคน มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสิทธิสวัสดิการและกิจกรรมนักศึกษาธรรมศาสตร์ด้วยกันนะครับ ธรรมศาสตร์เปลี่ยนแปลงด้วยแสงแห่งธรรม มาร่วมจับมือไปกับเราเพื่อเปลี่ยนแปลง ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เข้าคูหากาเบอร์ สาม นะครับ พรรคแสงแห่งธรรม